อยู่เลยคือสิไปบ่ได้ดอกพ่อใหญ่เลาบ่ไปนำ <laughs> พระเอกข้อยบ่ไปนำ อบต. ข้อยบ่ไปนำ <laughs> ไปบ่ได้ดอกจ้าเนาะคือสิไปบ่ได้อย่าลืมกดไลค์ให้น้องแหน่เด้อจ้าถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ให้ยายนาวด้วยนะคะสวัสดีทุกช่องค่ะนะคะคุณยำยำนะคะคุณพี่วรวุฒิสบายดีบ่นะคะคุณสมหมายนะคะคำพาน่าจะทุกท่านน่าจะรู้จักกันหมดแล้วเนาะค่ะเนาะฝากคุณยำยำฝากยายคำผายนำเด้อจ้าเด้อการที่หมู่เจ้ามาเป็น YouTube การที่หมู่เจ้ามาสร้างช่อง YouTube นะคะพี่น้องยายนาวอยากจะเว้าให้ฟังว่าถ้าใครผ่านถ้าใครผ่านถ้าใครทำได้เนาะถือว่าเป็นความสุขให้เราได้จริงๆนะคะเพื่อนๆมันมีความสุขเพราะว่าเราทำแล้วก็คือเราเป็นยูทูบเบอร์ตัวจริงแล้วมันจะมีความสุขมากๆยำยำ Channel สวัสดีค่ะคนสวยนะคะยำยำ Channel นะคะคุณสมหมายคำพาสวัสดีนะคะก็รู้สึกก็ถ้าถ้าใครทำผ่านนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าใครทำผ่านแล้วรู้สึกมันจะดีสำหรับตัวเองมากๆนะคะพี่น้องมันบ่คือบ้านสีอื่นเนี่ยค่ะถ้าเราผ่านผ่านกฎระเบียบผ่านผ่านกฎระเบียบผ่านอะไรของ YouTube นะคะมันจะดีสำหรับตัวของเรานี่คือคือยายนาวพูดก็คือดีสำหรับช่องช่องของตัวเองนะคะเพื่อนๆมีรายได้ทุกเดือนการที่จะมีรายได้ก็อยู่ที่เราอีกนะคะเพื่อนๆการแสดงของเรานั่นเองค่ะนะคะเดี๋ยวยายนาวอ่านก่อนเนาะอ่าผมอยู่อ่าผมอยู่จังหวัดอุดรอุตรดิตถ์อ่าอำเภอลับแลอ๋อเคยไปนะคะเคยไปค่ะเคยไปนะคะอุตรดิตถ์เคยเคยไปนะคะเคยไปเที่ยวคุณแม่มะนาวสวัสดีจ้าคนสวยค่ะโอ้ยจะเป็นสวัสดีหลายเทียปันว่าอบตหรือว่าอันสส <laughs> สวัสดียะคำผายนะคะสวัสดีค่ะคุณสมหมายสวัสดีจ้าคุณควายทุกคนอยู่ในนี้นะคะอะไรอ่าทุกคนอยู่อยู่ในบ้านของยายนาวทุกคนอยู่ในบ้านของยายนาวตอนนี้ยายนาวก็ไม่อ่ะครึ่งบาททุจ้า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 ยายนาวผ่านนานหรือยังคะยายนาวผ่านนานแล้วค่ะอ่าหกหกเดือนแล้วค่ะหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วเนาะผ่านหกเจ็ดเดือนแล้วค่ะก็คือยายนาวทำแค่สามเดือนเองนะคะทุกคนยายนาวมาเปิดบ้าน YouTube แค่สามเดือนค่ะสุดยอดไหมเออยายนาวขอตัวก่อนบ๊ายบายครูยำบ๊ายบายจ้าครูยำบ๊ายบายจ้าไม่เป็นไรนะคะยายนาวอ่าครึ่งบาทสวัสดีครับยายนาวผ่านได้หกเจ็ดเดือนแล้วค่ะเนาะผ่านนานแล้วค่ะก็ไม่ไม่ถึงปีเนาะนานแต่ว่าอ่าฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับยายนาวได้ค่ะยินดีนะคะไม่รู้อะไรไม่เข้าใจอะไรสามารถถาม ตอบได้ก็ตอบนะคะเพื่อนๆ ถ้าตอบไม่ได้ก็จะไปค้นหาคำตอบมาอธิบายให้นะคะ ทุกคนเนาะ การที่ทำช่อง YouTube ถ้าเราไม่ผิดกฎนะคะ ถ้าเราไม่ผิดกฎของของระบบของเพื่อนนะ ระบบของเพื่อน ถ้าเราไม่ผิดกฎชุมชน ไม่ผิดระเบียบของชุมชน บอกได้เลยว่า อ่า มีรายได้ทุกเดือนแน่นอน มีรายได้ทุกเดือนแล้วก็ยาว กินยาวๆเลยค่ะ เนาะ เนาะ กินยาวๆเลยค่ะ กับ กับบ้านสีแดงเนาะ กับ YouTube นะคะ กับช่อง YouTube นะคะ ฝากฝัง <laughs> โอ้ย อย่าเอาอันนั้นโอ้ เครื่องบาทเอ้ย <laughs> บางนึงเจ้า หมู่เจ้าไปอยู่ไส หมู่เจ้าบ่มาเบิ่งอันข่อยเล่นอันกับเด็กน้อยอันเกิดมื้อวานนี่แหม มาว่าข่อยเป็นสัตว์ประเภทสี่ขา มาว่าข่อยเป็นอันแนวหากิน อันนั้นอันนี้ข่อยก็บอกไปแล้ววังนึงหั่นข่อยก็บอกไปสอนไปเนาะ อือ สวัสดีค่ะ คุณครึ่งบาทนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ อ่า สงกรานต์ที่บุรีรัมย์ยังเล่นกันอยู่เหรอครับ กะจังว่าใส่เนี่ย กะจังว่านี่แหละ มีคนมาทวงว่าเสียคืองามแท้เนี่ย <laughs> บ่ทันได้เบิดเมษา ใส่ได้ บ่ทันได้เบิดเมษา ใส่ได้อยู่ <laughs> เด็กน้อยปิดเทอมเหงา แมนแมนแมนเด็กน้อยปิดเทอมก็เหงานะคะ แต่ว่าข่อยบ่เหงาหรอกข่อยมาอยู่พี่เครื่องบาทเจ้าเบิ่งดูนี่ เจ้าว่ามันหยังนี่ ข่อยอยู่นี่ <laughs> ข่อยมาอยู่พี่ <coughs> ขออภัยเพื่อนๆค่ะ I love you นะคะ darling I love you darling นะคะ ทุกคนเนาะ ข่อยมาอยู่พี่จ้ะข่อยมาอยู่ อ่า โรงพยาบาลนะคะ <laughs> สายลมเดือนตุลาออกพรรษาแล้ว